จ๊ะนงผงผณี ประกาศเลิกฟ้าผ่าแจ๊คธนพล ปิดฉากรักต่างวัย เรียกได้ว่าเป็นนักร้องสาวสวยอันดับต้นๆของประเทศอีกคนก็ว่าได้สำหรับจ๊ะนงผณีมหาดไทย ที่ต้องบอกก่อนเลยว่า นับวันเธอยิ่งเพิ่มทวีคูณความเซ็กซี่มากขึ้นเรื่อยๆ และดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรมาหยุดความเซ็กซี่เธอได้ อีกทั้งงานที่ลุมเข้ามา เธอเรียกได้ว่าคิวงานยาวสุดๆ และเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านจ๊ะคบกับแจ็คมานานหลายปีแล้ว ซึ่งก็มีหลายๆ ครั้งที่ทางด้านจ๊ะและแจ็คออกมาโชว์หวานอยู่บ่อยๆ ล่าสุดปิดฉากรัก 7 ปี จ๊ะประกาศเลิกแจ็ค โดยได้โพสต์ข้อความชี้แจงผ่านอินสตาแกรมไว้ว่า จ๊ะขอชี้แจงในพื้นที่ของจ๊ะนะคะ จ๊ะกับพี่แจ็คเราตกลงเลิกกันแล้ว สถานะตอนนี้เราเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน คอย support กัน ธุรกิจที่เคยทำร่วมกันก็ยังทำด้วยกันอยู่ ผู้จัดการก็ยังใช้คนเดียวกันอยู่ จ๊ะอยากให้คนรอบข้าง ผู้ใหญ่ เพื่อน พี่น้อง และแฟนคลับ สบายใจได้ว่าเราจบกันด้วยดี เหตุผลในการเลิกกันครั้งนี้ เป็นปัญหาที่เราพยายามปรับกันมาตลอด 7 ปีที่คบกัน ไม่มีเรื่องมือที่ 3 สุดท้ายนี้จ๊ะและพี่แจ๊คขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ทุกคนคอยสนับสนุนคู่เราโดยตลอดมานะคะ